เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมขับเคลื่อนการติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล VES เมื่อวันที่ 4 เมษายน เวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุม 301 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนการติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล VES โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดมหาสารคาม ร่วมการประชุม โอกาสนี้นายสายเย็น ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย โดยกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้มีการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยประจำเดือนเมษายน ปีงบประมาณ 2565 ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล VES ในวันที่ 4 เมษายน 2565 ณ หอประชุมราชบพิตร ชั้น 5 อาคารดำรงราชานุสรณ์ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุม ทั้งนี้ในการประชุมดังกล่าว กระทรวงมหาดไทยขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วมการประชุม ณ ศาลากลางจังหวัด พร้อมทั้งแจ้งนายอำเภอเข้าร่วมการประชุมผ่านระบบโดป้าชาแนล เพื่อให้การประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล โดยที่ประชุมได้มีการชี้แจงข้อราชการสำคัญของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานคร โดยให้หน่วยงานเลือกประเด็นที่มีความสำคัญเร่งด่วนในเชิงนโยบาย เพื่อนำเสนอในที่ประชุม หน่วยงานละไม่เกิน 3 นาที สรุปการขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายและชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อน และติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยประกอบด้วย นายทรงศักดิ์ ทองศรี นายนิพนธ์ บุญญามณี ได้นำเสนอผลการดำเนินงาน และปัญหาอุปสรรคในการขับเคลื่อนงานสำคัญของจังหวัด ในประเด็นดังนี้ การขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแก้ไขปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้นในพื้นที่ การแก้ไขปัญหายาเสพติดและการเตรียมพร้อมรับมือภัยแล้ง